สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็ค ฮอเซนเซอร์นะครับ เห็นหลายๆคน รวมถึงผมด้วยก่อนหน้านี้ที่ว่า เราจะมีวิธีการเช็ค เพื่อตรวจสอบว่าฮอเซนเซอร์ในมอเตอร์ brushless ของเราอะครับทำงานหรือไม่อย่างไร วันนี้ผมก็ได้หาข้อมูลแล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนเพื่อนๆเผื่อว่าใครจะ ลองในแนวทางของผมคือ ผมว่างบประมาณไม่เกิน10บาทนะครับในการ สร้างอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ โอเคเริ่มต้น อันดับแรกเลยนะครับ เรารู้ว่าฮอเซนเซอร์ของเราต้องการไฟเลี้ยงประมาณไฟเลี้ยง5โวลต์ใช่ไหมครับ อันดับแรกเลยหาสายชาร์จโทรศัพท์ เก่าๆที่หัวขาดหรือว่าอะไรขาดอะไรประมาณนี้ครับ1เส้นนะครับเพราะว่า เรารู้เป็นเบื้องต้นว่า USB มีไฟเลี้ยงที่5โวลต์ โอเคนะครับ อันดับต่อไป อันนี้ อาจจะต้องซื้อเพราะว่า อาจจะไม่มีทั่วไปอันนี้ผมใช้ R นะครับ ใช้ทั้งหมด3ตัวเป็น R1K ครับ เดี๋ยวรายละเอียดอุปกรณ์ต่างๆผมจะลง วาดเป็นรูปแล้วก็ลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือ ผมต้องการ LED อันนี้ผมถอดมาจาก เมาส์ เก่าๆ ที่ไม่ได้ใช้แล้วครับ หรือว่ามาจากแผงวงจรเก่าๆอะไรก็ได้ที่มันมี LED ที่ไม่ใช้แล้วเดี๋ยวเรามาใช้เป็นอุปกรณ์ในการทดสอบกัน ส่วนแหล่งจ่ายนะครับถ้าใครมี power bank ก็ได้ครับที่5โวลต์ถ้าไม่มีก็ เสียบกับ USB ต่างๆ กับคอมพิวเตอร์กับโน้ตบุ๊กกับอะไรก็ได้ครับ โอเคอุปกรณ์เราต้องการประมาณแค่นี้ครับ R1K หลอด LED แหล่งจ่าย5โวลต์ แหล่งจ่าย5โวลต์ โอเคนะครับเดี๋ยว การต่อวงจรยังไงเดี๋ยวผมจะวาดรูปแล้วก็ลงรายละเอียดไปให้เพื่อนๆอีกรอบหนึ่ง นะครับฝากติดตามเดี๋ยวอันนี้ผมขอตัดไปในช่วงของ การบัดกรีและเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่า ใช้งานได้กับใช้งานไม่ได้ลักษณะหน้าตาจะเป็นยังไง LED จะติดแบบไหน โอเคนะครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากเมื่อวานที่เราได้คุยเรื่องอุปกรณ์ กันแล้วนะครับวันนี้ผม จะเอาไดอะแกรมคร่าวๆมาให้ดูในการต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย โอเคนะครับ อันนี้ เริ่มต้นเป็นแหล่งจ่าย 5 โวลต์นะครับที่เราใช้ USB เป็นตัวจ่ายอันนี้เราใช้ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ต่อไฟบวกนะครับ เข้ากับ R1K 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 ทั้งหมด 3 ตัว เพื่อไปต่อกับ LED 3 ตัวนะครับเพื่อแยกไฟ เขียวเหลืองแดงไม่ใช่เขียวเหลืองน้ำเงินนะครับเช็คแต่ละเส้น สมมุติว่า LED สีเหลืองเช็คเส้นนี้ ก็ไปเข้าขาลบ LED สีเขียวเส้นนี้ไปเข้าขาลบ LED เส้นนี้ สีน้ำเงินไปเข้าขาลบขาลบในที่นี้หมายถึงว่าสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองนะครับจะเห็นได้ว่าขาบวกเราจ้ำรวมกับไฟ 5 โวลต์ แล้วมาเข้าแดง ในฝั่งของมอเตอร์นะครับ ส่วนสีดำฝั่งมอเตอร์ก็มาเข้า ขาลบนะครับ ขาลบ ของมอเตอร์ไปเข้ากับไฟลบ 5 โวลต์ ขาบวกสีแดงของมอเตอร์ไปเข้าไฟบวก 5 โวลต์ นะครับ พอจะเข้าใจนะครับแล้วก็เราต่อ R1K ตัวนี้ครับเราจ้ำรวมได้เลย จ้ำแล้วก็มาเข้า ไฟบวก นะครับ LED อย่าลืมนะครับว่าเงื่อนไขของ LED ก็มีขาบวกลบถ้าเราต่อสลับขาบวกลบ LED อาจจะไม่ติดได้นะครับเบื้องต้นก่อนที่เราจะ บัดกรีขาบวกเข้ากับ R1K นะครับให้เราเช็คก่อนว่าขาไหนเป็นขาบวกขาลบนะครับ แล้วก็ฝั่งขาลบของ LED ไปเข้า ไฟที่มอเตอร์ก็ตำแหน่งสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลือง ตามนี้นะครับ อันนี้ที่ผมต่อไว้ก็คือว่า LED 3 ตัวไอตัววงจรนี้เพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะครับว่ามันคือวงจรอะไรจริงแล้วผมไปรื้อ ในส่วนที่ว่าผมไม่ได้ใช้งานแล้วผมเห็นว่า มันมี LED 3 ดวงพอดี ผมก็เลยหยิบมา โดยไม่ต้องสนใจว่าลายปริ้นจะไปทางไหนอะไรยังไงอันนี้ ไม่สนใจนะครับเราสนใจแค่ ขาด้านหลัง2ขาบวกลบ นะครับ แล้วก็เรามาบัดกรีตามที่ผมว่า ขาบวก ไปเข้า R1K ขาบวกไปเข้า R1K ทั้ง3ตัวแล้วก็มารวมกันเป็นไฟบวกนะครับเพื่อที่จะไปเข้าไฟบวกในฝั่งของ USB ผมจะต่อ ไฟบวกแบบนี้ นะครับ อันนี้คือตำแหน่งไฟบวก ของวงจรแล้วก็ไฟเลี้ยง5โวลต์นะครับก็เชื่อมด้วยกัน แล้วตำแหน่งนี้นะครับ เอาไปเข้า ไฟเส้นสีแดงในตำแหน่งของมอเตอร์นะครับ ส่วนสีดำขาลบตัวนี้ไปเข้าในฝั่งสีดำของตำแหน่งของมอเตอร์นะครับ ส่วน LED อันนี้ผมปล่อยสายขึ้นมาในตำแหน่งขาลบ3เส้น เพื่อที่จะไปเข้า เหลืองเขียวน้ำเงิน เพื่อที่จะไปเช็คตำแหน่งของ LED นะครับว่าถ้าตำแหน่งไหนไฟติด แสดงว่าฮอในตำแหน่งนั้นไม่เสีย นะครับ
ลองเข้า
มอเตอร์ไม่หมุน1ลูกฮอทั้งหมด3ตัวอาจจะไม่ได้เสียพร้อมกันนะครับอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่ง2ตัวหรือ3ตัว นะครับแต่เท่าที่ผมเจอมาถ้าฮอเสียนะครับอาจจะเสีย1ตัว
ตัวนี้มันชอบแต่วูฟู
ไม่เป็นสีเหลืองก็สีเขียวหรือสีน้ำเงินประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะไปในส่วนของคลิปของการทดสอบว่า ใช้ได้ใช้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูในคลิปนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่จะหลบออก ได้ ก็ได้ทุกอย่าง
ได้ไหมอะเม มอเตอร์ลูกนี้มันเสียนะครับนี่ ไฟจะไม่ติดดวงหนึ่ง ได้ครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ
ห้องพ่อมีฟันเทแปดสี่แล้ว ห้องพ่อมี
โอเคหลังจากที่เราได้ทดสอบมาแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับภายใต้งบประมาณผมว่าไม่น่าจะเกิน10บาท สายไฟ USB ที่ขาดเราก็มาตัด แล้วก็หาเฉพาะ2เส้นด้านใน5โวลต์นะครับ LED หาจาก IC ตัวไหนก็ได้ครับที่มันเก่าๆครับ แล้วก็สายไฟอีกนิดหน่อย ผมว่า ส่วนนี้ครับที่ผมซื้ออย่างเดียวก็คือว่า ตัว R1K อย่างอื่นก็ หาเอาเก่าๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันมีประโยชน์ ต่อไปผมจะนำคลิปเกี่ยวกับ รถไฟฟ้าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ครับมา มาลงมาแลกเปลี่ยน ในงบประมาณที่ เข้าถึงเล่นได้นะครับเราเล่นรถไฟฟ้าอย่าให้รถไฟฟ้าเล่นเราก็คือว่าในงบประมาณที่ ประหยัดที่สุด ในการเช็ค ในการทดสอบในการ modify อะไรประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์อันไหนที่ผมพูดผิดอันไหนที่ผมพูดไม่ถูก อันไหนที่อยากจะให้ผม เอามานำเสนอ ก็แลกเปลี่ยนกันด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ